สวัสดีค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือต้นไม้ที่มะนาไปช็อปมาจากงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เห็นไหมมะนาได้ต้นไม้มาแบบเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าในงานนะคะมีต้นไม้ที่แบบว่าราคาแบบโอ้ยน่าหยิบน่าจับไปหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะมะนาจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจากการที่มะนาไปเดินงานบ้านและสวนเนี่ยมะนาได้ต้นไม้มาในแต่ละชนิดเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่กำลังจะไปช็อปนะคะ จะได้รู้ราคาแล้วก็ลองไปสอบถามหรือว่าไปหาได้จากในงานบ้านและสวนแฟร์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดถุงต้นไม้จากงานบ้านและสวนแฟร์กันเลยดีกว่าจ้า มาดูถุงแรกนะคะ ถุงแรกนี่ภูมิใจนำเสนอมากเลย มาดูต้นแรกก่อนดีกว่านะคะ ต้นนี้ก็คือ ต้น ทะแรม โอกินะคะ โอกินาว่านะคะ ต้นเล็กกระถางเล็กนะคะ แต่ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะคะ เป็นไม้ฟอร์มที่สวยแล้วใช้ได้เลยนะคะ กระถางนี้ในราคา หนึ่งพัน บาท ลายของน้องนะคะ ก็จะมีความเห็นไหม สวยงาม มีฮาล์ฟ ใช้ได้เลย ถือว่าเป็นต้นที่ราคาไม่แรงนะคะ ตอนนี้ยังหยิบจับได้แบบสวยงามมาก อันนี้เดี๋ยวมะนาจะมาเริ่มต้นเลี้ยงเจ้าโอกินะคะ ว่าเขาจะเติบโตสวยงามได้สักแค่ไหนกัน ต้นแรกนะจ๊ะ โอกินาว่าค่ะ ต้นที่สอง เพื่อนๆคงรู้จักกันดี แต่ก่อนเนี่ยเจ้าต้นนี้เนี่ยราคาหลักร้อยแล้วด่างสวยๆ อย่าหาเลย ไม่มีทาง แต่ว่าตอนนี้นี่จ้า บอนกระดาษนะคะ บอนกระดาษด่างขาวนะคะ กระถางนี้ถ้าให้บอกราคาเพื่อนๆก็คงจะแบบว่า โอ๊ย ทำไมตอนนี้ราคาน้องถึงได้ดีงาม ต้นนี้กระถางนี้นะคะ ในงานบ้านและสวนนะคะ อยู่ที่ สามร้อย บาทเองจ้าเพื่อนๆ สามร้อย นะคะ สำหรับบอนกระดาษ ส่วนกระถางนี้นะคะ เป็นโฮย่า จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่ได้ซื้อจ้า อันนี้เขาแถมมาเพราะว่าเป็นร้านเดียวกันกับเจ้าบอนกระดาษกับเจ้าโอกินะคะ พี่เขาก็เลยใจดีนะคะ แถมเจ้าต้นนี้มาให้ ก็เดี๋ยวจะลองเลี้ยงแล้วก็ลองหาชื่อเขาดูอีกที เพราะว่าถามพี่คนขายเขาก็บอกเขาก็จำชื่อไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ต้นแถมจ้า ถุงนี้เป็นอีกถุงหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย ต้นนี้นะคะก็คือ ทะแดม น้องบอนนาญี่ปุ่น บอนนาญี่ปุ่นกระถางนี้นะคะ กระถางนี้สวยงามลายจาดมีฮาร์ฟ นี่แข็งแรง ที่สำคัญมีสองต้นจ้า กระถางนี้มะนารับมาในราคา สามร้อย บาทเองนะคะ สำหรับบอนนาญี่ปุ่นนะ สวยไหมเพื่อนๆ สวยนะคะ ถูกมากๆเลย ไปดูต้นต่อไปนะ ถุงนี้นะคะเป็นอีกถุงหนึ่งที่ได้มาในราคาก็ถือว่าโอเคแหละ เพราะว่าอยากได้มานานแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือพริกไทยด่างนะคะ พริกไทยด่างเนี่ยเขาเริ่มจะเนี่ยเขาเริ่มจะแตก ยอดออกมาแล้วล่ะ แต่ว่าต้นนี้เป็นกระถางเล็กนะคะ มะนารับมาในราคา สองร้อย บาทนะจ๊ะ สำหรับพริกไทยด่างนะคะ เห็นไหม อ่า มาดูกระถางถัดไปจากร้านเดียวกัน กระถางนี้คือน้อง นี่ ว่านหางจระเข้นะคะ แต่เป็นหางจระเข้ด่างนะคะ ด่างสวยมาก เลือกแบบด่างสวย เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงตั้งแม่เอาไว้นะคะ กระถางนี้รับมาในราคา หนึ่งร้อย บาท สวยเนาะเพื่อนๆ คือมะนาวชอบอย่างหนึ่งคือเขาเลี้ยงง่ายแล้วเขาก็แตกกอแตก ออกมาแบบดีงามอะ เราก็เลยเลือกที่มันด่างหน่อย ถึงแม้กระถางนี้จะเล็กแต่ก็เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตให้เราแบบว่าแตกยอดแตกกอออกมาให้แบบสวยงามนะ นี่ ผ่านไปแล้วทั้งหมด ห้า กระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะจ๊ะ ก็ร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้มาหลายต้นเหมือนกัน ต้นนี้คือต้นหน้าวัวใบ เห็นไหมคะ กระถางแรกคือหน้าวัวใบ หน้าวัวใบตอน ช่วงที่เขากำลังแบบว่าราคาแบบ แทบจะขึ้นยานแล้วอะ แต่ตอนเนี้ยมะนารับมาในกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดถุงให้เพื่อนๆดูนะว่ากระถางเนี้ยมะนารับมาในราคาเท่าไหร่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้ได้ต้นไม้มาแบบว่าราคาแบบดีงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ หน้าวัวใบ แต่ว่าถามว่าใบมีตำหนิไหม มีตำหนินิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เดี๋ยวเรามาเลี้ยงใหม่นะคะ กระถางนี้รับมาในราคา สามร้อย บาทเองเพื่อนๆ ถูกและดีและงาม เห็นไหม มาดูกระถางถัดไปนะคะ กระถางนี้ก็เป็นแบบความว่าเป็นปมในใจของมะนาวเหมือนกัน เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ตอนนั้นนะคะ เป็นไม้ใบหนึ่งใบที่รับมาซื้อมาเลี้ยงตอนนั้นใบละสองหรือสามร้อยบาทจำไม่ได้ละที่เคยทำคลิปไป แต่วันนี้มะนาวได้มาในแบบว่าเห็นไหม ลายจัดจ้าน สวยงามมาก เนี่ยค่ะ อันนี้คือ กวักมรกตด่าง รับมาในราคานะคะ ห้าร้อยบาท ด่างจัด ด่างดีงาม รากมาดีแล้วด้วย มาดูกระถางถัดไปนะคะ สำหรับถุงนี้ของร้านนี้นะ อันนี้เป็น ฟาโรนะคะ เป็น โคโลคาเซียนะคะ ฟาโร ฟาโรกระถางนี้นะคะ รับมาในราคา สองร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะ ใบอ่อนก็เริ่มเห็นแบบว่า ความชัดความจัดแล้วนะ อันนี้คือ หน้ากากฟาโร เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ เริ่มจะวางไม่พอแล้วนะคะ มาดูกระถางนี้ถุงนี้นะคะ เป็นไม้ดอกนะคะ ก็คือเจ้าน้องชวนชมนะ ชวนชมกระถางนี้นะคะ เขาชื่อ มะนาวไม่แน่ใจว่ามะนาวจะเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ ก็คือ ชวนชมพาสใบพลาสติกสีทอง ด่างด้วยนะ อันนี้นะคะเป็นต้นที่ค่อนข้างจะแบบว่าหายากแล้วนะ ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าเขาโตช้าแล้วก็ลักษณะใบอะค่ะ เขาจะเป็นใบเหมือนพลาสติกเลยนะ เหมือนต้นไม้พลาสติกเลยค่ะ มีความเป็นสีเหลืองทอง ถ้าเขาอยู่ในแดดจัดๆนะคะ ตรงใบเขาก็คือจะออกเป็นสีทองเลยนะ แต่อันเนี้ยก็คือว่าทางร้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงในแดดช่วงที่เขาจะเอามาขายอะค่ะ มันก็เลยทำให้สีของใบอะไม่ได้เป็นสีทองมากสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวใบมะนาวชอบตรงที่ว่าเขาเหมือนใบพลาสติกเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยสำหรับกระถางนี้ กระถางนี้รับมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันเนี้ย ชอบนะ ไม่เคยเลี้ยงชวนชม แต่ก็อยากเลี้ยงเพราะว่าถูกป้ายยามาแล้วก็ใบเขาสวย มาก ก็เลยจะลองเลี้ยงนะคะ สำหรับกระถางนี้ชวนชม ใบพลาสติกสีทอง ไปดูถุงถัดไปดีกว่าจ้ะ เรามาดูถุงนี้กันนะคะ ถุงนี้ก็จะเป็นไม้ใบเขียวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะทีละหนึ่งกระถางนะคะ กระถางแรกนะคะก็จะเป็นว่านเสน่ห์จันทร์ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงกระถางนี้เนี่ยฟอร์มสวยมากเลย ถ้าให้ทายราคามะนาวว่าเพื่อนๆต้องทายราคาไม่ถูกแน่ๆเลยค่ะ กระถางนี้นะคะรับมาในราคา หนึ่งร้อยบาทเองจ้า ถูกมากๆเลยค่ะสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะ สำหรับอีกกระถางหนึ่งนะคะ จากร้านเดียวกันนะคะ ก็เป็นไม้ตระกูลฟิโลนะคะ อันนี้เป็นฟิโลโกดีอีนะคะ กระถางนี้รับมาในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ฟอร์มใหญ่แล้วโตแล้ว แล้วก็สวยมากๆเลย ก็คือว่าน้องเนี่ยเป็นร่างที่สมบูรณ์แล้วด้วยนะคะ ฟอร์มสวยเนาะ กระถางนี้ราคาดีงาม แล้วก็เป็นไม้ต้นใหญ่แล้วด้วยค่ะ เรามาดูกระถางถัดไปกันเลยนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะ สองกระถางนี้เนี่ยเป็นไม้ตระกูลโคโลคาเซียนะ แต่ว่าขอยอมรับเลยว่ามะนาจำชื่อไม่ได้อะค่ะ รบกวนเพื่อนๆที่ทราบชื่อนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้มะนาหน่อยนะ สำหรับสองกระถางนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ มีไหลแล้วด้วยนะ มะนาว่ามะนาว่าด้วยราคาเขาก็โอเคอยู่นะ กระถางละ ห้าร้อยบาท เรามาดูอีกกระถางหนึ่งนะคะ นี่กระถางนี้ ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ รบกวนด้วยนะคะ เป็นฟอร์มที่แบบว่าใบใหญ่สวยงามแล้วด้วย ก็มาเลี้ยงอีกหน่อยนึงนะคะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ดูแลอีกนิดนึงมะนาวว่าเขาก็จะเติบโตได้สวยงามเลยล่ะค่ะ กระถางนี้ก็ในราคา ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับโคโลคาเซียที่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูถุงสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ต้นสุดท้ายนะคะก็คือหลิวทองหอม นี่ต้นนี้เป็นต้นที่แบบว่าเห็นแล้วก็เดินเข้าไปหาแล้วก็ซื้อเลยอะค่ะ เพราะว่าด้วยสีของเขานะคะ เป็นใบสีทองแล้วก็เขามีกลิ่นนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ สรรพคุณของเขาก็คือเขาสามารถไล่ยุงได้สำหรับต้นนี้นะคะ มะนารับมาสองกระถางสำหรับหลิวทองหอมอันนี้นะคะ รับมาในราคาสองกระถางสามร้อยบาท เป็นต้นไม้ที่แบบฟอร์มโตแล้วด้วย ถ้าลงดินเนี่ยเขาก็จะโตได้มากกว่านี้อีกนะคะ สำหรับกระถางนี้ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่มะนาไปได้มาจากงานบ้านและสวนแฟร์นะคะ สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นต้นไม้ที่ถือว่าสวยถูกใจราคาดีงาม แล้วก็ประทับใจในการไปงานครั้งนี้มากๆเลยนะคะ สำหรับงานบ้านและสวนแฟร์นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะไปงานบ้านและสวนนะ เผื่อว่าจะได้ไปจับหยิบหรือซื้อหานะคะ ต้นไม้ที่เราชอบที่เราเลิฟนะ กลับมาบ้านเหมือนมะนานี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มะนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้โอ้โหเหนื่อยมากๆเลยกับการไปเดินช้อปปิ้งในงานนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมะนานะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บอกเลยว่าคุ้มมากมายกับน้องๆพวกนี้จ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า